สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภาพร เอี่ยมเลขที่สามสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรทองอ่อนเลขที่สามสิบสี่ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอในรายวิชา การสื่อสารและการนำเสนอ ไอ เอส สอง ในวันนี้เราจะมา present เรื่องผลกระทบของการท้องก่อนก่อนวัยเรียน ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ผลกระทบที่เป็นปัญหามากที่สุด คือ หนึ่ง การ drop เรียน สอง การเกิดโรคแทรกซ้อน สาม ปัญหาการดูแลสุขภาพ สี่ ปัญหาสังคม และอาจมีปัญหาอื่นๆตามมาในภายหลัง ขอเชิญกรพูดต่อเลยค่ะ
นี่เป็นแผนภูมิแบบสำรวจผลกระทบการท้องก่อนวัยเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ม สี่ทับหนึ่ง ถึง สี่ทับสิบ โดยผลรวมที่มากที่สุดคือ คุณวางเป้าหมายในการดำเนินในชีวิตในช่วงวัยรุ่น เพื่อปรับสภาพอารมณ์เกี่ยวกับทางเพศบ่อยครั้งแค่ไหน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผลรวมที่น้อยที่สุดคือ คุณได้พบปะกับเพื่อนต่างเพศในสถานที่บันเทิงบ่อยครั้งแค่ไหน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ขอเชิญณภาพรพูดต่อค่ะ
เบอร์ติดต่อหรือสายด่วนให้คำปรึกษา สามารถ สามารถศึกษาได้หลายเบอร์ วันนี้เรายกยกมานำเสนอ เช่น เบอร์ หนึ่งหกหกสาม เป็นเบอร์สายด่วนให้คำปรึกษาปัญหาท้องไม่พร้อม และเบอร์ หนึ่งหกหกเจ็ด สายด่วนกรมสุขภาพจิต เป็นสายด่วนสำหรับปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต หรือเวลาเราเครียด มีเรื่องกลุ้มใจ สามารถโทรไปปรึกษาหรือขอคำแนะนำได้ค่ะ ขอเชิญกรพูดต่อเลยค่ะ
การป้องกันการท้องก่อนวัยเรียน หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ สอง ไม่ควรไปเที่ยวกลางคืนกับเพศชายสองต่อสอง สาม ไม่อยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรป้องกันโดยการใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง หรือกินยาคุมฉุกเฉิน หรือหากไม่อยากกินยาคุมฉุกเฉิน ควรไปฝังยาคุมหรือฉีดยาคุม เพื่อป้องกันการท้องก่อนวัยอันควร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญสร วงแก้ว เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายธวัฒน์เพชรครับปั้งเลขที่สิบครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร่วมกิจกรรมการตอบคำถามของกลุ่มเรานะครับ งั้นไปคำถามข้อแรกกันเลยนะครับผม
ท่านคิดว่าข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการตั้งครรภ์
ข้อบีค่ะ
ถูกต้องครับผม ข้อสองการเลือกวิธีการคุมกำเนิดขึ้นอยู่กับปัจจัยใดครับผม
ข้อดีค่ะ
ถูกต้องครับ
ข้อใดเป็นผลกระทบที่เกิดจากการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
ข้อดีค่ะ
ถูกต้องครับผม การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นคือช่วงเวลาใดครับผม
ข้อเอค่ะ
ถูกต้องครับ
ท่านคิดว่าสถานการณ์การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในประเทศไทยปัจจุบันเป็นอย่างไร
ข้อบีค่ะ
ถูกต้องครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมการตอบคำถามของกลุ่มเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ